สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ อันนี้ก็เข้ามานะครับ ในแปลงที่กำลังจะปรับพื้นที่ครับ หลังจากทำการล้มยางพาราออกนะครับ ก็จะปรับแปลง เพื่อปลูกนะครับ สิ่งที่เราต้องการจะปลูกนะครับ หลายคนนะครับ สอบถามนะครับ หลายท่านนะครับ สอบถามทำไมว่าผมลงแต่ปาล์มอย่างเดียว นะครับทำไมไม่ทำทุเรียนนะครับทำไมไม่ปลูกอย่างอื่นทำไมเน้นปาล์มอย่างเดียวปาล์มราคาลงอยู่ปุ๋ยก็แพง นะครับ ก็คือ ปัจจัยในการที่จะลง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจ หรือว่าชนิดต้นไม้ที่จะปลูกเนี่ยผมก็จะดูหนึ่งกำลังเราเป็นหลักสองเรื่องของระยะเวลาแล้วก็เรื่องของการดูแลนะครับ ของผมเนี่ยผมจะติดปัญหาเรื่องของการ มีเวลาลงแปลงในครั้งที่จะน้อยนะครับเพราะเราทำธุรกิจด้านนอกนะครับ เราทำร้านต้นไม้ดังนั้นนะครับ พืชที่เราปลูกเราต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรา ประกอบอาชีพหรือเรากำลังทำอยู่ใน ช่วงนั้น ถ้าถามว่าปลูกทุเรียนปลูกได้ไหมเพราะผมก็อยู่ในวงการทุเรียนมา10กว่าปีนะครับ10กว่าปีก็รู้ ลึกตื้นหนาบางพอสมควรในเรื่องของทุเรียนหลักทุเรียนก็คือต้องมี เรื่องของน้ำปัจจัยหัวใจสำคัญ ดินเราสามารถปรุงหรือเรามีทุนเราสามารถซื้อหน้าดินมานะครับ ดินไม่ดีปรุงได้นะครับ ต้นไม่ดีเราสามารถที่จะเติมอาหารหรือเติมสิ่งต่างๆเข้าไปได้ แต่หัวใจสำคัญคือเรื่องของน้ำ และก็เวลา นะครับ เรื่องของการจัดการเนี่ยมันสามารถจัดการได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยลงทุเรียนผมลงไว้แปลงสองแปลงนะครับ ก็ไว้พอรับประทานนะครับ เพราะผมว่าการทำทุเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุนค่อนข้างที่จะสูง นะครับ ต้นทุนมีอะไรบ้างหนึ่งต้นทุนของค่าใช้จ่าย นะครับ ในตั้งแต่เริ่มต้น ต้นทุนค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน และอย่างหนึ่งสุดท้ายที่ผมมาตกผลึกคือต้นทุนของชีวิต นะครับ การทำทุเรียนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ใช้สารเคมี นะครับ ดังนั้นนะครับการใช้สารเคมีหรืออยู่กับสารเคมีต้นทุนชีวิตของเราก็จะนะครับ ลดน้อยลงไปนิดนึงนะครับ แต่สำคัญหลักๆ คือทุเรียนมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้หลัก นะครับ ให้กับผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ทำรายได้ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้พูดได้ว่ามหาศาลกว่าพืชชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลังอ้อย หรือพืชทุกชนิดนะครับ ตอนนี้ทุเรียนเป็นเบอร์หนึ่งดังนั้นใครๆก็ปลูกครับผมก็เลี่ยงนะครับในเรื่องของตัวนั้นลงมาก็ ตัวเลือกระหว่างยางพารา กับปาล์มน้ำมัน เหตุผลของยางพาราที่ผมไม่ปลูกนะครับ ผมเริ่มเก็บ น้ำยางนะครับ ก็คือรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเนี่ยก็คือทำยางพารามาตลอด อายุผม7ขวบอยู่ป.1 นะครับ7ขวบอยู่ป.1ผมเริ่มเก็บน้ำยางแล้ว ผมอยู่กับยางพารามาตอนนี้ผม38ปีนะครับก็อยู่ประมาณ30ปี นะครับยางพาราเนี่ยสมัยก่อนกับสมัยนี้มันแตกต่างกันมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยโตดีน้ำยางดี นะครับปลูกง่ายนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับการปลูกยางพาราเนี่ย ถ้า ได้พูดคุยกับคนที่ปลูกอย่างนี้นะครับเหนื่อยมากนะครับการทำแปลงยางพารา โรคต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของพันธุ์นะครับดังนั้นยางพาราจะมีปัญหา ค่อนข้างที่จะเยอะ นั้นผมก็เลี่ยงนะครับในเรื่องของการปลูก จากยางพารานะครับ หลักสำคัญนะครับพอเราปลูกเสร็จนะครับต้นยางเราเนี่ยพอเบิกกรีดได้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นแปลงเรากรีดเองสัก5ไร่10ไร่ประมาณนี้เราทำเองได้แต่ถ้าเยอะกว่านั้นปัญหาสำคัญคือแรงงานในการกรีดน้ำยางนะครับก็ค่อนข้างที่จะหายาก คนกรีดมีเยอะนะครับบอกให้ใครกรีดใครก็มาแต่ว่าคนที่ไว้ใจและซื่อสัตย์ ค่อนข้างที่จะยากนะครับลองไปหารายละเอียดดูนะครับว่าคนที่มียางพาราเยอะๆเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ แทบกะเลือกจุกเลยนะครับเรื่องของยางพาราส่วนปาล์มน้ำมันนะครับที่ผมเลือกปลูกก็คือ1เรื่องของ ฝนตกแดดออกนะครับมันก็สามารถตัดได้ราคานะครับขึ้นอยู่กับกลไกตลาด นะครับกลไกตลาดเนี่ยเป็นตัวสำคัญยางพาราผมอยู่ในยุคที่สูงสุดก็คือ180 บาท ต่ำสุดนะครับกิโลละ12 บาทหรือ10 บาทนะครับผมช่วงอายุผม30กว่าปีเนี่ยผมอยู่สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดลงมาแล้วนะครับเรื่องของปาล์มเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับเพราะราคา4 บาท 3 บาทนะครับทลายหนึ่งก็ 30-40 กิโลนะครับอยู่ที่การจัดการนะครับดังนั้นก็คือผมเลือกปลูกชนิดนี้ก็คือ1เรื่องของแรงงานนะครับความไว้ใจนะครับอย่างน้อยเราก็เห็นออกเป็นทลายนะครับเดินดูทลายได้นะครับอย่างหนึ่งนะครับ ต้นปาล์มนะครับมันดูแลง่ายกว่าต้นยางนะครับสมัยนี้ ข้อดียางพาราก็คือพอล้มไม้เนี่ยเหมือนแปลงนี้เราล้มไม้แล้วก็ได้ราคา ขายไม้ยางได้นะครับเอาเงินมาลงทุนนะครับแต่ปาล์มมันขาย พอล้มเสร็จมันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีราคา แต่ว่าเรื่องของการจัดการระหว่างการที่เราจะล้มเนี่ย มันสร้างมูลค่านะครับปาล์มเนี่ยผมคิดว่ามูลค่ามันค่อนข้างที่จะเยอะกว่า นะครับเรื่องของราคานะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทุเรียนปาล์มน้ำมัน หรือยางพารากลไกตลาดนะครับสำคัญ ขึ้นลงนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของยุคที่แพงและแห่กันมาปลูกนะครับยุคที่ถูกคุณก็ล้มไปนะครับมันก็หมุนเวียนอยู่อย่างนั้นตลอด ดังนั้นนะครับผมแนะนำถ้าใครมีหลายๆแปลงนะครับถ้าแปลงไม่เยอะนะครับก็เน้นปลูกยางพาราไว้บ้างปาล์มไว้บ้างทุเรียนบ้างนะครับก็พยายามปลูกพืชนะครับให้มันหลากหลาย นะครับแต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับก็ ซอยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยทำอย่างนั้นเพราะว่าจะทำเป็นพืชเชิงเดี่ยวมากกว่านะครับก็เหมือนรัชกาลที่9ทรงตรัสเอาไว้ว่านะครับทำผสมผสาน นะครับพืชเศรษฐกิจเราสามารถทำผสมผสานได้ นะครับ ถ้าอยากสบายนะครับ อยากสบายให้ปลูกปาล์มแต่ว่า เรื่องของราคานะครับ หรือ ราคาอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะนะครับ ปลูกปาล์มสบาย ปลูกยางก็หนักใจเรื่องของคนกรีด ปลูกทุเรียนก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของการจัดการ แต่พอได้เงินเนี่ยมันจะหายเหนื่อยเพราะว่ามันเม็ดเงินมันมากมหาศาลนะครับ แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกคือการจัดการทุเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะ สุดๆกว่าเด็กอ่อนอีก ครับเนี่ยก็คือตอนนี้ผมก็ลงปาล์มทีนี้แปลงนี้แปลง ที่1 2 3 4แปลงที่5นะครับ นี่ลงแปลงที่5นะครับแต่ว่าแปลงนี้ก็5ไร่ผมลงแปลง5ไร่4ไร่10ไร่โดยประมาณนั้นนะครับ ก็ซอยเป็นแปลงเล็กๆนี่ครับเหตุผลที่ผมมาลงปาล์มเพราะว่านี่ครับเรื่องของ การจัดการนะครับ แล้วก็เรื่องของเวลาในการดูแล นะครับยางพารากับปาล์มน้ำมันเนี่ยก็ผมเลือกเอาปาล์มน้ำมันนะครับเพราะยางพาราในเรื่องของเนี่ยครับ การกรีดนะครับ เดี๋ยวนี้มันมียาที่กระตุ้นยางนะครับ ให้คนมากรีดแล้วก็โดนยาตัวนั้นก็ หมดสิทธิ์เลยน้ำยางในรุ่นต่อไป นะครับ ส่วนปาล์มเรา ก็เดือนตัดหนึ่งสองครั้งนะครับก็พอได้ที่จะ ประคับประคองต่อไปมันก็จะราคาตัวไหนขึ้นมาเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเล็งปาล์มไว้ราคาจะลงยังไงก็เอาตัวที่เราจัดการง่ายดีกว่านะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมมาลงปาล์มไว้หลายแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จะลงยางพาราไว้บ้างนะครับ แต่ทุเรียนเนี่ยก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่มีเวลาไปจัดการแล้วก็ ต้นทุนชีวิตนะครับ ผมเลือกต้นทุนชีวิตเอาไว้ก่อน นะครับ ผมอยู่กับทุเรียนมาก็ เป็นแปลงทุเรียนนะครับ ผมทำแปลง เพาะขยายพันธุ์ทุเรียนก็10กว่าปีละนะครับ นี่ก็ปาล์มเนี่ยใหม่ สดๆเพราะว่าเพิ่งลงปีนี้ปีแรกนะครับ ไม่มีความรู้เลย นะครับ ก็มาเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์จากเราทำสวนมานะครับ นี่นะครับแปลงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับรถแมคโครเล็กมานะครับ ก็ปรับขุดคูรอบสวนก่อนนะครับขุดคูรอบสวนแล้วก็ปรับดินให้มันเสมอที่เป็นน้ำลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นลุ่มๆต่ำๆแล้วก็ให้ดินเขาให้รถเขาปรับให้มันเสมอเวลาเราจัดการสวนมันจะง่ายนะครับ แล้วก็ขุดหลุมกับแมคโครนะครับ แล้วก็ ปลูกเสร็จนะครับ หลายแปลงนะครับปลูกเสร็จก็ ทิ้งเลยนะครับพอเราขุดหลุมไว้ใหญ่แล้วฝนตกน้ำก็อยู่ในหลุม โอเคนะครับ อันนี้ก็เหตุผลที่ผมมาเลือกในการจัดการแปลงปาล์มนะครับปลูกปาล์มนะครับ ก็พืชเศรษฐกิจ อีกตัวหนึ่งที่ราคาก็ไม่สูงแต่พออยู่ได้นะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปันจุ๊บไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ